พี่น้องครับรายการวีเลาะครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่สวน เอ็น อาร์ นาเทิง ตำบลดูอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ครับเบิ่งวิวครับพี่น้องวู้นะฮะ มื้อนี้มองนี้นะครับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยหนึ่งควันไฟ
แม่นอยู่
สองฝนตก
อีกอีกกระถึก
แมนยูที่ละ
แม่นอยู่
สามแดดออก
แม่นอยู่
สี่จืน
แม่นอยู่
เออ
อันที่ห้าอบอวลไปด้วยคนสวยค่ะ
<laughs> ผู้ที่ว่าแมนยูแมนยูนี่คือไผหันหน้ามาเด้อหันหน้ามาเบิ่ง จะซื้อหยัง
มาเลยรักชมนุ่นสูงค่ะเดี๋ยวเขามาใกล้เลยค่ะจะ
มาได้รักเจ้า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 คือต่ำแท้
จะเอากล้องขึ้นสูง อันนี้ก็สิใหญ่มันสิเห็นดังเปื้อง
<laughs> คุณมาลัยรักคุณมาลัยรักชมนนท์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวน เอ็น อาร์ นาเทิงค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้คนสามวัยนะคะ แล้วก็อยู่กับวัยที่สาม
ครับผม วัยที่สามคือวัย นี่อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีแฟนครับผมนะครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เสถียรพันธ์งามครับ
อา
สวเกษียณอายุราชการมา
อา อ่า
เฮ็ดสวนครับ
นี่คือผู้ขัดขวางไม่ให้รัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าเขาเป็นสว
อ๋อบอแมน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้คนละสวบ่
บอแมนสว
คนคนที่เครียดที่สุดที่ที่ที่ผู้ชนะการเลือกตั้งบ่ได้เป็นรัฐบาลเครียดแฮง
<laughs> นี่คือสวที่ไม่ได้มาจากการแต่งตั้งและไม่ได้และไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนื่องจากเป็นสวที่เกิดนาน
ค่ะสูงสูงวัย
สูง
สูงวัยด้วยคุณภาพ
<laughs> อ่าอาจารย์ สวน เอ็น อาร์ นาเทิงมันแปลว่าอย่างอาจารย์
ซื้อมานี่ก็แปลตามตัวมันเนาะ เอ็น อาร์ แปลว่าไม้ที่มันมีไม้พื้นถิ่นที่เกิดอยู่นี่
ครับ
เอ่อหน้าเทิงแปลว่าหน้าอยู่ในที่สูงเฮ็ดหน้าบ่ได้ก็เอาคำสองคำเอาสองอย่างมาบวกกัน
อืม ครับ
เอ็น อาร์ คือพืชประจำถิ่นหน้าเทิงคือหน้าเฮ็ดหน้าบ่ได้มันอยู่สูงก็เลยเป็น
อืม
เอ็น อาร์ หน้าเทิง
ครับ เขาบอกว่าหมองไหนมีดอก เอ็น อาร์ นี่ มองหันสิมีความอุดมสมบูรณ์ความสุ่มซื่นแม่นคือผู้เฒ่าเขาว่าบ่ครับ
แม่นเลยครับผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าบ่ได้มีต้น
อืม
เอ็น อาร์ หม้องนั้นเขาเรียกว่าพื้นพื้นที่ซุ่มน้ำเนาะ
ครับ
บางแห่งเป็นมันมันบางหม้องมันสิเป็นเป็นน้ำค่ำเลยเด้
ครับ
ขุดลงไปเอ่อเอ็น
อืม
อาร์ นี่มันเป็นพืชที่สะท้อนความเป็นความอุดมสมบูรณ์ของของพื้นดิน
ครับ มันมีคอนเซปต์อันหนึ่งที่ผมมักแฮง พื้นที่ส่วนบุคคลประโยชน์สาธารณะ เอ๊ะมันแปลว่าหยังอาจารย์อีกรอบหนึ่งฉายหนังให้ฟังอีกนะ
เอ่อ เอ่อแปลแปลว่าเอ่อ เฮ็ดการทำเป็นเรื่องเป็นเรื่องของของเจ้าของแต่เฮ็ดแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงก็อยากให้ส่วนรวมสาธารณะหรือบุคคลที่อยู่รอบข้างเรานี่ได้เขามามีความสุขนำมาเห็นการเปลี่ยนแปลงได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
นะครับเพื่อสิให้ทุกคนแสดงความเป็นเจ้าของรู้สึกเขาเป็นเป็นเจ้าของนำ
อ่า
เพื่อมันเป็นการล้อมล้อมรั้วสวนอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
โอ้
เป็นโดยบ่ต้องลงทุนว่าล้อมรั้วเอ่อแบบเป็นโครงสร้างอิหยังก็เอาคนเนี่ยมาช่วยกันล้อมเพราะเขาก็เป็นเจ้าของเขาคงบ่เข้ามาอ่ารังแก
ครับ อา
เฮ็ดมานี่สองปีก็บ่ทันมีปัญหาหยังเลยทั้งๆที่ชุมชนแถวนี้ก็มีปัญหาในเรื่องลักเล็กขโมยน้อยอยู่แต่
ครับ ล้อม ล้อมรั้วแนวใดครับ มันคือจั่งบ่มีกำแพงหนาบ่มีหนามบักจับใหญ่ มันเป็นล้อมรั้วแนวใดครับ
เอ่อเอาเอาเอาใจล้อมเอาใจล้อมเอา
โว้ ว้า เป็นตาหัวแต่คำนี่เอา
แม่น
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใจล้อมแนวใดเนาะบัดนี้
ใจล้อมก็คือเขาเขาเขาเอาเขามาเขาอยากได้หยังก็ก็บ่ต้องซื้อนะ
ครับ ๆ ๆ
ตะข่าตะไคร้ใบกล้วยปลีกล้วยของกินของอยากอยู่นี่เขามาก็ถ้าบ่เอาไปขายให้
อืม
เอาไปใช้ไปกินในครอบครัวเรือนเป็นการแบ่งปัน
อือฮึ โอ้
อ่านี่คือคือการล้อมรั้วด้วยใจเนาะ
ครับ ครับ อันนี้คือคอนเซปต์เนาะ ล้อมรั้วด้วยใจ พื้นที่ส่วนบุคคลประโยชน์สาธารณะ
ประโยชน์สาธารณะ
สาธารณะในที่นี้ผู้ใดมา มา มาใช้นำแหน่
เอ่อที่ใกล้ๆเนี่ยคือลูกหลานนักเรียนโรงเรียนบ้านดูค้อ
ครับ ๆ
ศูนย์ศูนย์เด็กอบต.ดูคณะครูบุคลากรผู้ปกครองที่เวลาว่างก็พาลูกหลานเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วมาเล่นปล่อยลูกเล่นตามกระบะทรายตามอ่าเครื่องเล่นอยู่ที่อยู่ในสวนพ่อแม่ก็มานั่งเล่นคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเล่าอิหยังเรื่องเล่าเรื่องราวสวนฟังทั้งอบต.ทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนผู้สูงอายุในในตำบลสรุปง่ายๆคือไผก็ได้ที่เป็นคนอ่าอยู่ในชุมชนเราหรือนอกชุมชนก็แล้วแต่ถ้ามาด้วยอยากมาเรียนรู้ยินดี
อืม ครับ อืม แต่ว่าอาจารย์เฮ็ดอิหยังก็คนอะไรนะราศีอิหยังอะนะ อิหยังก็เหรอ มัน มันมี
Unseen เหรอ
ฮะ unseen ราศี
อัน Unseen
คืออิหยังอาจารย์ unseen ราศี
Unseen ถิ่นราศีไศลคนสามารถร่วมกันพัฒนานี่เจ้าของคำพูดท่านอาจารย์ชำนาญนี่นั่งอยู่ด้วยกันนี่
ครับครับ เออนั่นๆๆๆผมสิย่องมาอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็อีกผู้หนึ่งนะครับ
แนวไหนแนวไหน unseen ศิลป์ราศีคือหยังครับอาจารย์ครับ
Unseen คือหม่องที่สวยงามหม่องที่มันเป็นทุกสิ่งอย่างของคนในราศีสไล
นี่ อ่าเดี๋ยวเราผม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 บอกไปนำบอกไปนำนี่นี่ผมถ่ายนี่นี่ unseen นี่
อ่าใช่ใช่ใช่
unseen ราศีสไลด์เป็นจังไดก่อนอาจารย์อ่า
ก็คือเฮาสิพยายามเปิดพื้นที่ที่เป็นสิ่งที่เป็นเป็น
ครับครับครับ
unseen คือคนที่ยังบ่ได้ฮู้เห็นเห็นแล้วก็ยังบ่ทันได้เผยแพร่ต่อโลกภายนอกให้ให้เขาได้ฮู้จักนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าพื้นที่หรือว่าสิเป็นอิหยังก็ก็ก็ตามกระบวนการของการที่อยู่ร่วมกันน่ะนะให้มันมีโอกาสโลกคนอื่นได้ฮู้เห็นนำว่านี่คือสิ่งที่สวยงามบ่ว่าสิเป็นปูปลาหน้าน้ำบ่ว่าสิเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่อ่าคู่กับราศีสไลก็คือแม่น้ำมูลเนาะ
ครับ ครับ
ป่าบุงป่าท่ามทรัพยากรดงภูดินไล่ไปเพิ่งพุ่นนะครับว่าวัดว่าอารามที่มันเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วกะเปิดพื้นที่มองนี้ให้โลกได้เห็นผ่านกระบวนการของคนสามวัย
พี่น้องครับผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่ามื้อนี้เพิ่นบ่เฒ่าได้ครับพี่น้องครับเห็นจังซี่เพิ่นหกสิบเติ้นหน่อยนี่ครับนี่ครับนี่
เออครับผม
เออหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ไปละเด้นี่เนาะ
แม่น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 
นะครับ อันนึง เฮ้ยหยัง โอ้โอ้ยคนบ่นั่น โอ้ไปเป็นผู้สาวอ้าวไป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  โอ้นะครับโอ้ผู้สาวนะครับนี่นะครับ โอ้ยผู้บ่าวป้าอ้าวผู้สาวจะนำมาหลายแต่ว่านี่ โอ้สวัสดีครับผู้สาว โอ้ยปากแดงมันๆอยู่ โอ้ยผู้สาวฮะ เอาแม่บ่ เอาคอยแต่ว่าถ้าผู้นี้นะผู้สาว เอาผู้สาวมาอีกแล้ว ผู้เก่าผู้เก่าอีแม่ แม่ใหญ่ใส่แม่ใหญ่สีแม่ใหญ่ซี่แม่ใหญ่ โอ้ยหลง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  เอาไหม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  เอาไหมมาให้เมื่ออยู่แล้ว เราเบื่อล่ะ
บ่เบื่อดอกบ่เบื่อดอก บ่เบื่อดอกแม่ว่าค่ะ
คุณเปีย อยู่นี่แม่มีแม่ใหญ่หยังไงจ้ะวะ
หนูบ่ทันได้สออยู่หนูต้องมาจีบ
อ้าว มีแม่ใหญ่มีแม่ใหญ่ใส่
แต่ฮู้ว่ามีแม่คนหนึ่งอายุเก้าสิบแล้ว
อ่ะเจ้าเจ้าเจ้าลองเอิ่นมึงแม่ใหญ่ใส่ว่าสัน
อีแม่ซอย
เฮ้ย <laughs> นี่อีแม่ใส่อยู่หัน นี่
ผู้ใดอีกเอ้า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีแม่ใหญ่ใส่ เอาลองเอิ่นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ผ่านแม่ใหญ่ผ่าน
อีแม่ยายพาน
แม่ใหญ่ผ้าแม่ใหญ่ผ้า
โอ้
เออแม่ใหญ่ผ้า มีแม่ใหญ่สิ้นแม่ใหญ่สิ้น
อีแม่ยายชิน
อ่า นี่แม่ใหญ่สิ้นนี่ลูกแม่ใหญ่ใส่นี่นี่
แม่ยายซอย
อายุแม่ใหญ่สิ้นก็เจ็ดสิบกว่าล่ะ
แม่ยายซอยนี่
อ่า
เป็นแม่แม่ยายสิ้น
แม่ใหญ่ใส่เป็นแม่ใหญ่สิ้น
แม่ยายสิ้นเป็นลูกแม่ยายซอย
แม่ใหญ่สิ้นเป็นลูกแม่ใหญ่ใส่
คันเว้าอีกกับแม่ยายซอยก็เป็นแม่แม่ยายสิ้น
บ่นี่เบิดมือ <laughs> แม่ใหญ่อ่านก็มี
แม่ยายอ่านก็มี
เอาละละแม่ใหญ่อ่านอาวัสดีครับแม่ใหญ่อ่าน แม่ใหญ่อ่านแม่ใหญ่หนอแม่ใหญ่ผ่านมีบ่ แม่ใหญ่ลิ้นแม่ใหญ่ลิ้นใส่ใส่ครับอ๋อนี่กับแม่ลูกแม่ใหญ่ใส่กันเด้
เป็นน้อง เป็นซอย
เป็นแม่แม่ใหญ่สิ้น
แม่ยายสิ้นเป็นพี
แม่ใหญ่ลิ้นอ่า
แม่ยายลิ้นเป็น
ลูกแม่ใหญ่ใส่
เป็นลูกแม่ยายซอยโอเค
เออ <laughs> เหลือผู้นึงมันไม่ใช่หยังนอนนี่เนาะแม่ใหญ่ โอ้แม่ใหญ่สี
เออสวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ใหญ่สีนี่ จะว่าแม่ใหญ่สีเรามักหรือว่ามักบักนี่
แม่ยายสีแล้วก็มักบักมี
<laughs>
จักหน้อยแล้วก็สิพาเอาไปส่งพี่น้องอยู่ทางซี่
คุณเปีย
ผู้ใดห่างผู้ใดมีก็มากินข้าวทั้งพี่
เออ
เพราะว่าอยู่ทางนี้มีแม่ยายสี
แม่ใหญ่สี <laughs> โอ้ยเนาะ ม่วนตัวละ นี่นะพี่น้องครับ เอ่ออยู่หม่องนี้เพิ่นเอิ้นว่าศูนย์สามวัย บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเด็กน้อยเด็กน้อยเมื่อแล้วนะครับเด็กน้อยนี่มีเทิงตั้งแต่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อืม
เด็กน้อยประถม เด็กน้อยมัธยม คนวัยกลางคน แล้วก็คนเฒ่า มื้อนี้คนเฒ่าก็ได้มาห่อข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแล้วต้องจับหู อ่า ได้มาห่อข้าวต้มได้มาตุ่มมาห่มกันมาโสเลเสวนากันก็เลยเฮ็ดให้ม่วน พอม่วนแล้วก็หัวเราะการหัวเราะก็ต้องต่ออายุนะครับ นะครับต่ออายุคนเฒ่าอ่าแต่ว่าคนหนุ่มอย่างเฮาจะมากินต้มเป็ดนะครับ
ค่ะ
จะมาว่าท่านเมื่อ จริงๆว่าสิเมื่อแต่โดนแล้วนี่บ่ายสองกว่าแล้วนะฮะ ก็เลยว่าท่านได้เมื่อจะต้องทากินต้มเป็ดซะก่อน
อีแม่ว่า บ่ทันเมือติพะนะ
บ่ทันเมื่อแล้วอยากให้เมื่อเออ <laughs> เอออ่ะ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 อีกรอบนึงหาไม่ใส่อวยพร อวยพรให้คุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านทั้ง ลูกเต้าเล่าหลาน อาไม่ใส่อายุมันขวัญยืนอวยพรให้ลูกหลานแน่
ให้ให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้อ้วนคนนี้เด้อไปจะข้ามาจะของตลอดปลอดภัยหอยบรรยูบรรเทาของแขกร่างเอ้ยแขมาไก่มาปัดเด้อให้อยู่ไม่สุขเป็นเจ้าเป็นนายให้อยู่โดนๆหลายปีเปิดภาษา อายุร้อยปีพุ่นเด้อ
โว้ สาธุเป็นตะเมื่อยแต่ว่าพี่น้องครับ ร้อยปีแข็งแรงยึดพื้นได้จักเศร้าเถื่อใครอยู่นะครับ <laughs> อ้าวแม่ยายสอยก็แข็งแรงเด้
เออเออขอโทษ
อเออ แม่ยายสิ้นก็แข็งแรงเด้อ แม่ยาย ผ้า ผ้าแข็งแรงเด้อแม่ยายเปียห่วย <laughs> แม่ยาย สีก็แข็งแรง แม่ยาย แม่ยายลินก็แข็งแรงเด้อ แล้วก็อีแม่
แม่ยายลินนี่ล่ะแม่ยายลินล่ะนี่
แม่ยายลินนี่แข็งแรงแล้วก็แม่แม่คนนี้ แม่อ่านก็แข็งแรงเด้อนะครับ พ่อยี่ต้อม แข็งแรงคือกัน ครับ โอเคพี่น้องครับลาพี่ลาน้องไปก่อนแข็งแรงมั่งมีสุขุสุขสวัสดีครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย อ่า